ล้วงลิ้นครับสนใจก็ส่งมาทำได้ครับผม ล้วงทุกวันครับล้วงมา10 กว่าปีแล้วครับตอนนี้ ก็ยังล้วงอยู่อย่างเงี้ยแหละครับ เอาใจสายเด็กวัยรุ่นคนแก่ครับ คนแก่นี่ชอบแบบว่า เล็กๆประหยัดน้ำมันครับ วัยรุ่นชอบใหญ่ๆกินน้ำมันแต่แรงครับ ส่วนเด็กๆนั้นไม่เอาแรงมากขอให้มีได้เท่กับเพื่อนก็พอแล้วนะครับ อันนี้ก็นะครับมันเล็กไปนะครับ39นะครับเพิ่มเป็น41เลย นะครับเพิ่มอีก2 มิลนะครับจะได้บิดแล้วบินกันทีเดียวเชียวนะครับ นี่ก็2ตัววันนี้นะครับ เดี๋ยวจัดให้นะครับ ลิ้นใหญ่นะครับผม2ตัวนะครับผม นี่ ใส่ใบใหญ่ นะครับ เลอะเลย ก็ จริงๆมาใบเล็กตัวหนึ่งใบใหญ่ตัวหนึ่ง นะครับแต่ว่าล้วงแล้ว ทำให้ใหญ่เท่ากันเลย นะครับผม2ตัวนี้นะครับ